กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ย่อมมีลู่ทางสดใส ศักดิ์ศรี ได้รับคือความภูมิใจ หนทางของไทย ก้าวไปพร้อมกันทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้ ผมนายสุชาติสุวรรณประทีป ครูสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่อง 10 สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหน้ามืด มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟัง ในช่วงหน้า ช่วงนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ
ถูกกล่าวหาจากเทพธิดาว่าซาสัวจะเคยเป็นผัวจนลดตำแหน่งเป็นแฟนเก่า ผู้ชายก็ให้เป็นข้าอายเลือดเย็นด้วยคำเว้าเพิ่นมีผู้บ่าวก็อ้างว่าเฮานั้นหลายใจเจ็บปวดเกือบตายอีหลีแต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอเกิดมาเป็นเพศพ่อแม่นสุดฝืนต้องทนได้ ให้เจ้ามีความสุขแม่อายสิทุกข์ในหัวใจสิบ่ทำลายความหังของน้องนางแม้ข้างในจะปวดคงนอนเลียแผลใจ อย่าเหตุกับไผให้อายเป็นคนเจ็บคนเดียวเจ้าตั้งใจเอาเขา ทิมคนเคยเสียวเคยเกิดมาโตคนเดียวสิอยู่คนเดียวบ่ได้เตลูกผู้ชายคนนี้แม่นสิถือคนซา เป็นบากใจมามือที่นางฟ้าหัวใจมันขออโหสิกรรมให้ฉันมีผู้น่าสงสารมันยาที่ใส่มานานขอให้มันตายไปกำใจเจ็บปวดเกือบตายอีหลีแต่ศักดิ์ศรีมันคำขอเกิดมาเป็นเพศพ่อแม่นสุดฝืนต้องทนได้ ให้เจ้ามีความสุขแม่อายสิทุกข์ในหัวใจสิบ่ทำลายความหังของน้อง นาง แม้ข้างในจะปวดคงนอนเลียแพ้ใจ อย่าเหตุกับไผให้อายเป็นคนเจ็บคนเดียวเจ้าตั้งใจเอาเขาทิมอายคนเคยให้เสียวเคยเกิดมาโตคนเดียวสิอยู่คนเดียวบ่ได้เตลูกผู้ชายคนนี้แม่นสิถือคนสา เป็นบักใจมามือที่นางฟ้าหัวใจมันขออโหสิกรรมให้ฉันนี้ผู้น่าสงสารมารยาที่ใส่มานานขอให้มันตายไปกำใจเจ็บปวดเกือบตายอีหลีแต่ศักดิ์ศรีมันคำขอเกิดมาเป็นเพศพ่อแม่นสุดฝืนต้องทนได้ ให้เจ้ามีความสุขแม่อายสิทุกข์ในหัวใจสิบ่ทำลายความหังของน้อง นาง
ครับหลังจากฟังเพลงเพราะๆกันจบลงไปแล้ว ช่วงนี้ เรามาพูดกันในเรื่อง 10 สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหน้ามืด หลายคนอาจเคยมีอาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ เดินเซ หรือเข่าอ่อน ในขณะที่ลุกขึ้นยืนกระทันหัน และนั่นอาจจะเป็นที่มาของโรควูบ หรืออาการหน้ามืดเป็นลมหมดสติ ซึ่งอาการเหล่านี้เกิดจากภาวะที่ไม่ปกติของร่างกาย ที่หลายคนอาจเข้าใจว่าเกิดมาจากภาวะอ่อนเพลีย ทั้งที่จริงแล้วมันเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งความเครียด ความดันเลือดต่ำ พักผ่อนน้อย จึงทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เป็นต้น และมันยังเป็นสัญญาณของโรคที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอีกด้วย 10 สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการวูบ มีดังนี้ 1. โรคโลหิตจาง จากการที่ร่างกายมีระดับฮีโมโกลบินต่ำกว่าปกติ จะทำให้เกิดอาการหน้ามืดและวูบได้ บ่อยครั้งอาการดังกล่าวจึงอาจเกิดจากภาวะโลหิตจาง เนื่องจาก ร่างกายได้รับธาตุเหล็กน้อยเกินไป นอกจากนี้ในผู้หญิงที่รอบเดือนมามากกว่าปกติ ก็อาจทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง และมีอาการหน้ามืดบ่อยๆ ได้เช่นกัน วิธีการแก้ไข สามารถแก้ได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก เช่น ตับ ผักใบเขียว ไข่แดง และเนื้อสัตว์ เป็นต้น และทานธาตุเหล็กเสริมที่แพทย์สั่ง ในกรณีที่ไปปรึกษาแพทย์ 2. ความเครียด การที่เราเครียดและวิตกกังวลมากจนเกินไป ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหน้ามืด วิงเวียน หรือวูบบ่อยๆได้ เพราะความเครียดจะไปทำให้ความดันเลือดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดอาการวูบได้ ซึ่งในบางรายก็อาจถึงขั้นหมดสติเลยทีเดียว วิธีแก้ไข ควรพยายามผ่อนคลายความเครียดด้วยการปล่อยวาง และหากิจกรรมสนุกๆ เช่น การออกกำลังกาย เล่นโยคะ เป็นต้น 3. ความดันเลือดต่ำ คนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสไปที่ปัญหาความดันเลือดสูง โดยลืมนึกไปว่าหากความดันเลือดต่ำก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เหมือนกัน โดยเฉพาะอาการหน้ามืดและวูบบ่อยๆ ซึ่งสังเกตได้จากอาการหน้ามืดที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อขยับร่างกายอย่างรวดเร็ว เช่นการลุกขึ้น หรือหันหน้าเร็วๆ เป็นต้น ดังนั้น เมื่อมีอาการดังกล่าว ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนเพื่อวินิจฉัยและทำการรักษาได้ทันที 4. พักผ่อนน้อย สำหรับกรณีนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยในวัยทำงานและนักเรียนนักศึกษาที่เรียนหนัก เนื่องจากการพักผ่อนน้อยจะทำให้ร่างกายเกิดความอ่อนเพลีย และมีอาการหน้ามืดเป็นลมได้ โดยเฉพาะเวลายืนตากแดดเป็นเวลานานๆ จะมีโอกาส ที่จะเกิดอาการดังกล่าวได้สูงกว่าปกติ ดังนั้นจึงควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งใน1วันควรนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากอาการหน้ามืดแน่นอน 5. การทานยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์ รู้หรือไม่ว่าการทานยาบางชนิดก็อาจทำให้เกิดอาการวูบได้เหมือนกัน ด้วยเหตุนี้แพทย์จึงไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อยาทานเอง เพราะยาบางชนิดจะไปลดระดับความดันโลหิตให้ต่ำลง จึงมักจะเกิดอาการหน้ามืดได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อขยับเปลี่ยนท่า เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทานยาอะไร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ และควรให้แพทย์สั่งจัดยาให้จะดีที่สุด หมายเหตุ ยาลดความอ้วนก็เป็นตัวยาอีกชนิดหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดอาการเหล่านี้ได้เหมือนกัน ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด 6. ความผิดปกติของสมอง เมื่อสมองมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นภาวะหลอดเลือดสมองอุดตัน การเป็นโรคลมชัก หรือภาวะอื่นๆ ก็เป็นผลให้เกิดอาการหน้ามืดได้เช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมาพร้อมกับอาการปวดศีรษะร่วมด้วย ดังนั้นหากมีอาการหน้ามืด วูบ และปวดศีรษะไม่ว่าจะปวดน้อยหรือปวดมาก ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติของสมองโดยด่วน เพราะหากปล่อยไว้นานๆ อาจอันตรายถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจครับ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันอีกสักเพลงนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โว้โว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โว้โว้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้
ครับเรามาฟังกันต่อในช่วงที่2นะครับซึ่งในช่วงแรกเราได้พูดถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการหน้ามืดไปแล้ว6ข้อ ตอนนี้เรามาฟังสาเหตุในข้อต่อๆไปอีกนะครับ ในข้อ7ไอแรงหรือเบ่งอุจจาระแรงๆการไอหรือการเบ่งอุจจาระแรงๆจะทำให้เกิดความดันเลือดตกอย่างรวดเร็ว จึงเกิดอาการวูบ และ หน้ามืดแบบกระทันหัน ซึ่งส่วนใหญ่จะมีอาการตัวเย็น เหงื่อขึ้นร่วมด้วย โดยจะต้องอยู่นิ่งๆสักพัก เพื่อให้ความดันเข้าที่แล้วอาการวูบก็จะค่อยๆหายไปในที่สุด 8 นะครับระบบประสาทไวกว่าปกติ การที่ระบบประสาทไวเกินไปก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพเหมือนกัน เพราะแค่เจอกับอากาศร้อนจัดหรือเย็นจัดก็ส่งผลให้มีอาการปวดหัวหน้ามืดได้ง่าย ซึ่งบางคนก็อาจถึงขั้นหมดสติได้เลยทีเดียว เพราะเลือดที่มีการสูบฉีดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดอาการดังกล่าว ดังนั้นใครที่มีระบบประสาทไวกว่าปกติ อาจลองปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขหรือป้องกัน เพื่อการมีสุขภาพที่แข็งแรง และไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากเกินไป 9. โรคเบาหวาน สังเกตได้ว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานมักจะมีอาการวูบและหน้ามืดได้บ่อย เพราะภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ และการปัสสาวะบ่อยๆทำให้ร่างกายขาดน้ำส่งผลให้เกิดอาการดังกล่าว ดังนั้นเมื่อมีอาการหน้ามืดร่วมกับปัสสาวะบ่อยๆ อย่านิ่งนอนใจ ควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วน เพราะคุณอาจกำลังเป็นโรคเบาหวานก็ได้ 10. ความผิดปกติของหัวใจ เมื่อเกิดความผิดปกติของหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นภาวะหัวใจเต้นช้าลง เส้นเลือดหัวใจตีบตัน หรืออื่นๆ ก็ทำให้เกิดอาการวูบและหมดสติได้ ซึ่งก็เสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการหน้ามืดบ่อยๆ ควรพบแพทย์เพื่อปรึกษาแพทย์ เพราะโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหัวใจไม่ใช่โรคที่ควรชะล่าใจ หากปล่อยไว้ก็จะเป็นอันตรายสูงมาก เกร็ดความรู้เพิ่มเติม อาการหน้ามืดขณะลุกขึ้นยืน เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เนื่องจากเวลาที่ร่างกายนอนราบ เลือดจะไหลเวียนด้วยระดับความดันหนึ่ง แต่เมื่อมีการเปลี่ยนอิริยาบถจากนอนเป็นยืนอย่างกระทันหัน ทำให้เลือดปรับแรงดันไม่ทัน จึงทำให้เกิดอาการหน้ามืดได้ หรือถ้านั่งนานๆ เลือดก็จะเลี้ยงบริเวณขามาก และเมื่อลุกขึ้นยืนกระทันหัน ด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกจึงทำให้เลือดต้องปรับแรงดัน เพื่อไปหล่อเลี้ยงสมอง เมื่อปรับไม่ทันจึงทำให้เกิดอาการหน้ามืดได้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ มักเกิดกับบุคคลที่มีร่างกายอ่อนแอ ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ พักผ่อนน้อย วิธีแก้ไข ค่อยๆลุกขึ้นนั่ง หรือยืน ไม่ควรลุกอย่างกระทันหัน และควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การสูบฉีดเลือดเป็นไปอย่างปกติ ก็จะสามารถลดอาการเหล่านี้ได้ อาการวูบอันตรายไหม โดยทั่วไปแล้วอาการวูบที่เกิดจากความอ่อนเพลีย พักผ่อนน้อย ความเครียดจะไม่อันตรายมากนัก หากนั่งพักสักครู่อาการก็จะดีขึ้น แต่ในบางครั้งอาการวูบอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ หรือเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เช่น เกิดการวูบขณะกำลังขับรถ หรืออยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย เช่นกำลังข้ามถนน เดินอยู่ริมน้ำ แม้กระทั่งการวูบล้มลงไปจนศีรษะกระแทกพื้น ตกจากที่สูง ก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บได้ ดังนั้นอาการนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆ หากมีอาการดังกล่าวบ่อยครั้ง ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงจะดีที่สุด ครับ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ MGR Online นะครับ และสำหรับเวลาในวันนี้ก็ได้หมดลงแล้ว พบกันได้ใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน.ในครั้งหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กศน.กศน.นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียนให้มีโอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศน.ช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญอยากเรียนแขนงใดศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝันทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษาจะอยู่ภาคไหนไม่มีกำหนดในเมืองหรือชนบทใกล้ไกลหรือแม้ในป่าบนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษาขอเพียงแต่มวลประชาสนใจจะมาเล่าเรียนคนทุกคน